คือวันนี้ตื่นเช้ามากเพราะว่า มีไปเรียนหุ้นที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยแบบ ตื่นตี 5จ้า สุดยอด ไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้เลยจากบ้านจ้ะ
ปกติไม่9 โมงไม่ตื่นจ้ะพระอาทิตย์ไม่เคยเจอ
เช้ามาก
แต่เรื่องเรียนเราต้องสู้จ้ะ
แล้วเราก็มาถึงโรงแรมอีสตินนะคะ นี่ โอ้มาแต่เช้าเลยอะ
นัดเรียน9โมง ฉันมาตั้งแต่7โมงครึ่งค่ะเดินไปเดินมาในโรงแรมเพลินเลยจ้า
มาถึงแล้วจ้า คือฉันมาคนแรกเลยจ้ะมีของกินด้วยค่ะ เสร็จโจร โรงแรมมีของกินเยอะมากเลยอะ นี่คือใช้ได้เลยโรงแรมนี้อีสติน ของเขิงเยอะมากเลยอะโอ้ยดี โรงแรมเจอแล้วจ้ะ นี่ทางไปโรงแรม คือกำลังจะไปล็อบบี้ นี่จ้ะสวยงามอารามจีดนี่ น่าจะ Market Silver มั้ง นี่นะ ไม่แน่ใจอันไหน
โรงแรมนี่คือจัดได้สวยมากนะคะ ยกนิ้วให้เรื่องการตกแต่งเลยอะ แล้วแบบดูแบบเรียบหรูสบายตามากเลยนะคะฉันก็เดินเล่นเลยค่ะ
แล้วฉันก็มาถึงร้านแรกเหมือนเดิม
มาเช้าฉันก็เดินสำรวจเลยจ้าว่าห้องไหนเป็นยังไง
อยู่ตรงไหนนั่นห้องเรา
แล้วก็มาถึงห้องที่ฉันเรียนจากห้องนี้เลยค่ะ ซึ่ง
นี่
ยังไม่มีใครมาจ้านี่คือ
ห้องนี้ของเราจ้า เบรกเช้านะจ๊ะ นี่ฉันมาถึงคนแรก ฉันได้กินก่อน นี่ เบรกเช้าจ้า
ความที่ยังไม่มีใครมาเบรกเช้าเนี่ย ฉันก็เดินเปิดของเขาทุกอันเลยจ้ะว่าเขามีอะไรให้ฉันกินบ้าง ต้องบอกเลยว่าโรงแรมนี้คือแบบเหมาะกับการมาสัมมนามาก เบรกเช้าคือดีอ่ะ อาหารมีหลากหลายมากเลย ฉันก็เดินเพลินเลยจ้า ตักนู่นตักนี่ชิมไปชิมมา มีกาแฟก็กดมาเลยจ้า
ฝั่งที่ทุกคนยังไม่มา ฉันก็ กินอาหารเช้าก่อน
ช่วงเวลาเรียนมาถึงเกือบหลับเลยจ้า
คลาสแรกจบไป ถึงเวลาที่ จะไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วนี่
คลาสเรียนวันนี้เนี่ยเขาก็รวมบุฟเฟ่ต์นานาชาติไว้ตอนมื้อเที่ยงด้วยจ้ะ โอ้โหเธอของกินละลานตามากเลยค่ะ มีทุกซุ้มแบบ เยอะแยะไปหมด เรียกว่าเวลาเที่ยงของฉันนี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ คือแบบอาหารคาวหวานนานาชาติ คือแบบโอ้ยเยอะ เรียกว่าเลือกตักไม่ถูกเลยทีเดียว คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ เพราะว่าความที่มันมีแบบหลากหลาย เราก็ชอบชิมนู่นชิมนี่ชิมนิดชิมหน่อยแบบดูสิ อาหารญี่ปุ่นก็มีก็ชิมของเขาทุกอันเลยจ้ะ ผลมงผลไม้ขนมมงขนมหวานโอ้ย บุฟเฟ่ที่นี่คือดีพิซซ่านี่คือแบบคนตักกันเยอะมากเลยอะ
ฉันจ้า นี่ มีร้านชาเขียวด้วยจ้ะ
ก่อนกลับฉันก็แวะร้านชาเขียวข้างล่างใต้ตึก
อย่างเลยจ้ะ
โอ้โห คือดีอะเธอละมุนมากเลย
นี่จ้ะ
ใครมาสัมมนาที่อีสตินนี่คือบอกเลย
อร่อยมากเลยจ้ะ มาแล้วต้องแวะนะบอกเลย
ของกินเยอะแยะ วันนี้นอกจากเรียนแบบเลอค่าแล้วยังกลับบ้านแบบอิ่มมากด้วย
บ้านแล้วนี่